สวัสดีครับ กลับมาพบกับมาสเตอร์โอในรายวิชา Coding Kids สำหรับน้องอนุบาล วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องปัญหาคืออะไร ปัญหาคือความแตกต่างระหว่างสิ่งที่มีอยู่กับสิ่งที่เราต้องการ อย่างเช่นนะครับ ลิปดาต้องการคัพเค้กนะครับ แต่สิ่งที่มีอยู่เนี่ยคืออะไรครับ สลัดผักเนาะ อันนี้ก็คือความแตกต่าง ตัวอย่างสถานการณ์ วันนี้คุณแม่ทำสลัดผัก แต่ลิปดาอยากกินไก่ทอดมากกว่า เด็กๆคิดว่าเกิดปัญหาขึ้นมากับลิปดาหรือยังเกิดปัญหาขึ้นแล้วนะครับ เพราะสิ่งที่ลิปดามีอยู่คืออะไรครับ ก็คือสลัดผัก แต่สิ่งที่ลิปดาต้องการคือไก่ทอดทำให้ตอนนี้เกิดปัญหาขึ้นแล้ว เพราะมีความแตกต่างระหว่างสิ่งที่มีอยู่กับสิ่งที่เราต้องการนั่นเอง ตัวอย่างที่2นะครับ แม่ให้เงินค่าขนมลิปดา2บาท แต่ลิปดาอยากซื้อขนมราคา5บาท เด็กๆคิดว่าลิปดาเกิดปัญหาขึ้นมาหรือยัง ลิปดาเกิดปัญหาขึ้นแล้ว เพราะว่าอะไรครับ ลิปดามีเงินค่าขนมแค่2บาท แต่ลิปดาอยากซื้อขนมในราคา5บาท เด็กๆคิดว่าลิปดาต้องการเงินเพิ่มอีกเท่าไหร่ ใช่แล้วครับ ลิปดาต้องการเงินเพิ่มอีก3บาท จึงจะซื้อขนมราคา5บาทได้ สรุปปัญหาคือความแตกต่างระหว่างสิ่งที่มีอยู่กับสิ่งที่เราต้องการ แล้วเด็กๆล่ะ มีปัญหาอะไรกันบ้าง ปัญหาในชีวิตประจำวัน จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนรู้จักปัญหาและสาเหตุของปัญหาเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆใกล้ตัวลิปดาเป็นอะไรเนี่ย เด็กๆ วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับปัญหาในชีวิตประจำวันกัน เด็กๆ คะ ปัญหาคือสิ่งที่เป็นอุปสรรคและต้องพิจารณาแก้ไข ตัวอย่างปัญหา คุณครูขาลิปดาง่วงนอนตลอดเวลาเลยค่ะ แล้วเมื่อคืนลิปดาไปทำอะไรมาจ๊ะทำไมถึงง่วงนอน เมื่อคืนลิปดาดูการ์ตูนสนุกมากเลยค่ะ คุณครูก็เลยบอกว่าดูการ์ตูนเสร็จแล้วลิปดาเข้านอนตอนไหนจ๊ะ ลิปดาบอกว่าลิปดาเข้านอนตอน4 ทุ่มค่ะ คุณครูก็เลยบอกอ้าวนั่นเป็นเพราะว่าลิปดานอนดึกเกินไปจ้ะ จึงเป็นสาเหตุทำให้ลิปดาง่วงนอนตลอดเวลา ปัญหาในข้อนี้ก็คือลิปดาง่วงนอน ส่วนสาเหตุของปัญหาก็คือลิปดานอนดึกนั่นเอง สรุปปัญหาคือข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน หรือเป็นสถานการณ์ใด ๆ ที่ต้องมีการแก้ปัญหา เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมในหนังสือเรียนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์กันนะครับ อันนี้เป็นฝั่งของลิปดานะครับโอ้เล่นเกมสนุกจังเลย คุณแม่นะครับ บอกว่าเว้ยตอนนี้กี่โมงแล้ว 7:30แล้วนะครับ ลิปดาตื่นไปโรงเรียนได้แล้วลูก นักเรียนคิดว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้ลิปดาตื่นสายนะครับ ระหว่างดูทีวี เล่นโทรศัพท์ หรือว่านอนดึกนะครับ ให้ดูจากสถานการณ์ตัวอย่าง แล้วให้นักเรียนทำเครื่องหมายกากบาทลงไปนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ